มันจ้าซะเหลือเกิน
เข้าร้านมาก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบเลย แต่ยังมีเซอร์ไพรส์ที่ได้มาเจอกับความสดใหม่ในแบบเยอรมันตะวันแดงที่ร้าน AV izakaya ดื่มกินเมนูเด็ดในบรรยากาศสุดสยิวกับอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นสไตล์ไทย ที่ตัวร้าน feel โคตรดีกิมมิกและบรรยากาศในร้านโคตรโดน แต่อย่าเผลอเข้าห้องน้ำนานๆนะที่นี่เขาทำถึงทุกเมนูไม่ว่าจะกับแกล้มรองท้องหรือเมนูหนักๆงั้นเดี๋ยวลองมาสั่งเครื่องดื่มเย็นๆกดสดๆคู่กับเมนูโปรดกันหน่อยดีกว่าเมนูเด็ดที่ตุ้ยต้องสั่งคือคุชิยากิหรือเนื้อสัตว์เสียบไม้ย่างบอกเลยว่าของโปรดสุดๆสั่งย่างเกลือจะเจอกับความกรอบหอมของผิวด้านนอก และความฉ่ำว้าวที่เนื้อด้านใน โดยเฉพาะตูดไก่ที่เคยเกลียดที่นี่เขาจัดการได้กลมเกลี้ยงอย่างกับกินที่ญี่ปุ่น และที่ไม่อยากให้พลาดคือซึคุเนะหรือลูกชิ้นไก่สับย่างกับซอสฉ่ำๆจิ้มกับไข่แดงดิบนี่นุ่มละมุนสุดๆยิ่งได้ลาเกอร์สดๆกดจากแถบเย็นๆแบบเนี้ยยิ่งฟิน และถ้าใครกินดิบได้อยากให้ลองยำเนื้อยุเกะที่ให้รสสัมผัสนุ่มนวลชวนหอมหวานได้กับซอสรสกลมกล่อมหรือถ้าเนื้อดิบมันโหดไปงั้นมาลองยุเกะปลาไทยแล่บางกำลังดีสัมผัสเด้งรสสะอาด เข้ากันดีกับความหอมหวานอมเปรี้ยวจากโรเซ่บอกเลยสาวๆต้องชอบ และปิดท้ายด้วยของหวานที่ใครเห็นเป็นต้องสั่งละมั้งกับ AV Waffle ร้อนๆพร้อมซอสช็อกโกแลตเยิ้มๆเอาล่ะทั้งหมดนี้แหละคือความเซอร์ไพรส์ที่ได้มาเจอกับความสดใหม่ในแบบเยอรมันตะวันแดงที่นี่แบบว่าสดอย่างกับกดดื่มอยู่ที่ brewery ของเขาเลยจากที่เป็นร้านโปรดอยู่แล้วหลังจากนี้น่าจะ love ยิ่งกว่าเดิมกินดื่มสนุกขึ้นแน่นอน สุดท้ายก็อย่าลืม ดื่มไม่ขับ ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยนะจ๊ะ